สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปดูไปชมนนทิยา ไปบูชาดอกไม้พวงมาลัยแก่ปู่ขาวในโค้งสุดท้ายนะครับ ในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 67 นะครับ เพื่อนเสียมาได้ยังไงก็ตามไปดูไปชมกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากด ติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาแบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิป เพราะว่าผมไม่ได้ไปนำ นะครับ เพราะอย่างในวันศีลนะครับ เพื่อว่าจะให้ FC และทุกท่านได้ฟังดูร่วมกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนสิมาได้ยังไงก็ตามไปดูไปชมพร้อมๆกับผมเลยครับ ตามผมมานะครับ
นะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้ออกมาไหว้ปู่ขาวนะคะ เป็น ศีลที่สองนะคะ กามาก็น่าใจสองคนนะคะแล้วก็ ซื้อของมาไหว้ปู่ที่ FC โอนเงินมาให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ FC ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ200 บาทนนทิยาก็ซื้อผลไม้ซื้อ พวงมาลัยน้ำเปล่าน้ำแดงมาไหว้ให้แล้วนะคะ กสิภาพพ่อแม่พี่น้อง FC ซองตามองค์ปู่มื้อนี้บ่มีแสงแดดคิดว่าปู่จะเมตตาให้ลูกหลานเห็นตัวที่จะใช้ในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 แล้วท้ายๆคลิปหน้าใจจะขอจับปิงปองนะคะ งวดที่ผ่านมานี่รู้สึกว่ากลับมากับสังคมเห็นหาหนึ่ง แน่ไม่ใช่มิตรหาหนึ่ง <laughs> เลขออก61ไม่น่าใจ นะคะ ถ้าว่ามีแสงแดดนี่จะเห็นตัวเลขง่ายเด้อค่ะ FC เห็นตัวใดก็คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะส่องเป็นสะพานบุญให้ประมาณจัก5 นาทีนะคะ ขอ ให้ปู่เปิดหูเปิดตาลูกตั้งลูกมาเห็นตัวที่จะใช้เด้อปู่เด้อ ให้ FC เพิงบารมีปู่นะคะ
นั่น
บางท่านบางคนเพิ่นก็ มีบุญมีบารมีนะคะ เพิ่นบ่ได้มาด้วยตัวเอง เพิ่นเบิ่งผ่านกล้องนนทิยาเพิ่นก็สามารถเห็นตัวเลขที่จะใช่นะคะ ปู่เปิดหูเปิดตาให้ลูกช้างลูกม้าเห็นตัวที่จะใช่เด้อค่ะ ปู่ในงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567นะคะ ตัวใดที่จะออกก็ให้เห็นเด้อค่ะ ปู่ ด้านหลังองค์ปู่นะคะ นะคะตอนแม่ดาเพิ่นถูก91ได้ไป180,000 190,000ก็ยังเห็น91อยู่คือเก่านะคะก็ยังบ่ลบนะคะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงที่นนทิยาวงกลมไว้นี่นะคะ แต่ว่าเป็นเลขไทยเป็นเลข8เลข5เลข6นะคะ ถ้าใจเห็นตัวใด ถ้าใจเห็นเลขบ่
เป็นเลข
ใจเห็นเป็นตัวใด
เห็นไม่ชัดนะ
เห็นบ่ชัด
240
240
240 280
บ่
ที่ว่าจะโอเคแล้วไปทางเนี่ย ก็คือเขียนแล้วยังเป็นเกิดตัวพญานาคตัว
แขน อยู่แขนปู่บ่
นี่ของแกนแล้วก็หาก็คือแปด แปด
แปดไทยหรือแปดลาวหรือแปดอาราบิก
แปดเล่าอ่ะ
นะคะ นนทิยากับ อาจจะดวงบ่ดีบารมีบ่ถึงนะคะ เป็นสะพานบุญให้เฉยๆซองให้ FC ทั้งบ้านนะคะ หลังจากซองแล้วก็จะให้น้าใจจับปิงปองจะเป็นตัวใดก็ขอให้ออกมาตามปิงปองที่น้าใจจับนะคะ สังคมเพิ่นก็เห็นอยู่ตรง ฐานปูนี่นะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นเห็น514นะคะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นชัดคือ51นะคะ เลขออก61นะคะ เอา ไปชมหน้าใจจับปิงปองน้ำกันเลยค่ะ นี่ว่าไหว้ปู่ขาวครับ มาสองคนกับหน้าใจเด้อพี่น้อง
อย่างนั้น
เห็นแกนนะคะ FC ก็โอนเงินมา FC ไม่ประสงค์ออกนามโอนเงินมา200ให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ซื้อผลไม้ซื้อพวงมาลัยมาไหว้ปู่ให้นะคะนนทิยาก็ไหว้ให้แล้วนะคะไหว้ทุกศีลทุกศีลนะคะก็ขอโมทนาบุญกับ FC นะคะ นี่เป็นศีลใหญ่มาสองคนกันน่ะใจให้สองตัวสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อในงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567นะคะ
เออ ต้องอะไรอย่างเนาะ หลาน ต้องตัว เด้อ ขอให้น้อยก็ได้ขอถูกใจก็ดี
รัฐบาลไทยหรือเพื่อนบ้านจะออกตัวใดก็ขอให้มาตามปิงปองมันบ่ค่ะ ใจขอแล้วนะคะ เดี๋ยวเพิ่นจะจับปิงปอง
ยาริสและยาริสเอทีฟมาพร้อมโปร
เสียงมันก็ปูเด้อ หมดไฟลูกหลานเด้อ เสียนมึงกันนะ
ตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวที่หนึ่งคือเลข4นะคะเดี๋ยวนะคะคือเลข4นะคะ มันจะจับ3ตัวแล้วก็ที่2ตัวนะคะ
นั่นนะปูเด้อลูกหลานนะ
ตัวที่สองคือเลข1นะคะ ตัวที่สาม คือเลข3นะคะเป็น3ตัวบนเป็น413นะคะ อาเจ้าก็เรียกว่างนาคอย
จักเหรอ สองตัวเด้อปูเอ้ยลูกหลานลูกหลานเด้อ
สองตัวล่าง เป็นเลข2นะคะ
มันก็เลยต่ำๆแต่
มักสูงกว่า
บ่ต้องมาให้
6นะคะ ข้างล่างเป็น26ข้างบนเป็น413นะคะ ดีแล้วว่าติดเลข <laughs> เลข8เลข8ซื้อยากนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือเพื่อนบ้านตอนเย็นๆนะคะ413กับ26ขอให้ตัวเลขเป็นตัวเลขที่ใช่ ขอให้ FC โชคดีกันแนวทางของปูนะคะ ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567ให้ FC โชคดีเด้อค่ะ1นะคะ พอท่องสุกเป็นคนจับนะคะสองตัวล่างเป็น09นะคะสินนี่เป็นโค้งสุดท้ายเป็นหน้าใจจับเป็น413กับ26นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของปู่ขาวนะคะ
ครับกับวางไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของปู่ขาว นะครับถ้าเราพบในท้ายคลิปนี้ก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปู่ขาวให้โชคโค้งสุดท้ายจับลูกปิงปองวันที่1กุมภาพันธ์67นะครับ จับลูกปิงปองก็ได้413นะครับข้างบนนะครับ ข้างล่างก็ได้26นะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้พบนี้คลิปต่อๆไปตามคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ